ครับผมฮันเตอร์หรือช่องเบสตาร์นิจานะครับ วันนี้เรามา กลับมาเล่นเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Arena 9 Arena ของกิวเนี่ยแหละครับ เริ่มดีกว่า ไม่ได้เล่นนานแล้ว ใช้เซของเพื่อนที่ทำแต้มเยอะๆนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะได้แต้มเยอะหรือได้แต้มน้อย <laughs> นี่ ครับครับต่อครับครับอย่าเร็วข้ามเร็วข้ามเร็ว หมดตะลุยกิว นี่ ไม่ได้เล่นนานแล้ว <laughs> พูดตามตรงไม่ได้เล่นนานมากเลย ต้องรีบทำไงเพราะว่าถ้าไม่รีบทำมัน จะไม่ได้ตัวใหม่เดี๋ยว ถ้าถามว่าตัวใหม่เป็นตัวอะไรเหรอ เป็นตัว คล้ายๆกับ ลูกี้เลเจนด์มังกรนี่แหละครับ เผื่อมีคนสงสัยแล้วถามไม่ได้ก็อันนี้แหละ <laughs> หรือเก็บ booster ห้ามอีท เก็บเหรียญ เก็บอีท อี นี่ ครับต่อ คือคุกกี้ แล้วกีวีเนี่ย ปีก่อนมันยังไม่ถูกอัพนะแต่ตอนนี้มันถูกอัพแล้วจริง อยากให้มี candy ของคุกกี้รส แล้ว อันนี้จำไม่ได้แล้ว <laughs> ผมลืมแล้ว ผมไม่ได้คนจำชื่อแม่งขนาดนั้น เขามีสมาธิก่อนนะครับ นี่ เก็บ นี่สไลด์ สไลด์ต่อ ไม่ยอม ไม่ยอมนี่ น่าจะใช้รอบสุดท้ายทัน รอบสุดท้ายน่าจะใช้ทันผม พูดไปอีกรอบหนึ่งเพื่ออันนี้ เอ้ย รอบสุดท้ายจริงด้วย มา หันวน อย่าให้มีตัวแบบเนี้ยอีแคนดี้อ่ะผมว่าโหดแน่ นี่ เอาไปอีก 4,000โอ้จะ500 ล้านแล้ว500 ล้านเรียบร้อย เอาอีก เอาอีก นี่ bonus time รอบสุดท้ายโอ้โห แสน เร็วๆๆๆๆขออีกนิดโอ้ ได้แค่นี้ฮะ547 ล้าน โอ้โห เกือบ548 ล้านนะ ไม่ได้กลับมาเล่นนาน นี่กติกามาไอ้หน้า11ใช้คอมเพื่อนนี่แหละครับขี้เกียจใช้คอมตัวเอง นี่ เพชรอยากอัพไม่เต็มนะผมเป็นคนที่อัพคุกกี้ก่อนเพราะว่าคุกกี้มันใช้เลือดเยอะ ส่วนเพชรก็อันนี้ โอ้ ยากนะยากนะอันนี้ได้นะยากอยู่นะ ยากอยู่ผมพูดโดนยากมาก โคตรยากเลยนะบอกตามตอนยากมาก มีสะพานเนี่ยค่อยช่วยหน่อย ถ้าไม่มีสะพานอ่ะ โดดยังไงก็โดดเลยเชื่อผม ต้องใช้ตัวอย่างเงี้ยตัวคุกกี้รบพ่อบ้าน <laughs> ตั้งชื่อเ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 นี่ยนะ เยี่ยม ได้เพิ่มเลือดนิดนิด เอาไปอีก เตะ เตะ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  นี่ เอาไปอีก นี่ อัญเชิญ แม่มากวาดทำลายสีขวาง แต่มันก็เพิ่มน้อยอยู่นะเพราะผมไม่ได้อัพเพชรมันไง แต่ไม่น่าจะเกี่ยวกับเพชรหรอก แคนดี้ก็อัพเต็มเรียบร้อยตัวก็อัพเต็มแล้ว น่าจะเกี่ยวกับฝีมือเพราะผมไม่ได้เล่นนานมากเลย อัญเชิญ ดูกิน กิน นี่เอาไปดูต่อ ทำลาย ไป ทำลายล้างนี่ ตอนโดดหลายสเต็ป เหมือนนินจาเลยอ่ะ นี่ เอาไปโอ้ ยากระวนตัวนี้มาอันนี้ครับ ไม่ถึงอ่ะโอ้โห ไม่น่าโดดตรงนั้นเยอะเลย จริงไม่น่าอยู่ตรงนั้นเยอะเพราะว่ามันโอกาสได้เยอะนะ 400 ล้าน โอ้เกือบ406 ล้านอ่ะ ไม่เป็นไร มา ต่อกันนี่ ใช้เซฟเพื่อดั้มหมดเนี่ย เอาแล้วไง ประเด็นคือรถนมกับนี้ยังอัพไม่เต็ม นี่ก็ต้องใช้แหละ ยังอัพไม่เต็มเลย เอาเถอะนี่ก็ต้องทำแหละ เรื่องนี้น่าจะขยันเลยนิดๆ นี่ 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 อัพไม่เต็มเลยทำเพทันคุกกี้ โอ้โห อย่าว่าแต่โอกาสได้แต้มไปเลยครับ น้อยน้อยนี่น้อยด้วยประเด็น น้อยมากด้วยประเด็น โห แค่นี้ก็ยังอัพไม่เต็มนะ ผมไม่ได้เป็นคนชอบเติมเกมแนวแบบนี้นะ นี่ โลนม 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 นี่ เอาไปอีก นี่ เพิ่มเลือด อย่าว่าแต่อันนี้เลยเหอะ จะไม่ตายเพราะโดนชนจะตายเพราะเลือดหมด นี่ โอ้โห นี่เพิ่มอีกอ่ะ เออกันเข้าไป นี่เอาไปอีก นี่คือกิลด์ arena ซีซั่นที่10กว่าๆนี่แหละครับ ถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอีกที เอือไม่รอด จะไม่ได้ตายเพราะเลือดโดนชนตายเพราะเลือดหมด ไม่น่าจะถึงเยอะขนาดนั้น โอ้โห สิ่งที่ผมคาดเดาไว้คือ มันน่าจะอยู่ประมาณที่3 ล้านอ่ะ3 ล้านก็กว่า แต่ในใจผมอยากให้เป็น4 ล้านอยากได้4 ล้านจริงๆต้องอัพคุกกี้ต้องอัพเยอะแยะ โอ้ นี่ นิดเดียวอย่าถือด้วยนะโห เนี่ยได้แค่เนี้ย บอกแล้วไม่ถึง4 ล้าน แต่ก็เกือบ3,500,000นะ อีก6 ล้าน มา นี่ ใช้ของข้างหน้าเลยนะ เฮ้ยอย่างนั้นก็อัพเกือบเต็มหมดนะเนี่ยเหลือแค่เพชรกับสมบัติสาวสองชิ้นเนี่ย เกือบครบนะบอกไว้ต่อก่อน กด ขับรถไฟ ไม่ <laughs> ผมเหมือนกับเด็กปย ผมก็เป็นเด็กนะ แต่ยังไม่ถึงข้ามแบบเป็นวัย20จริงๆก็18ชอบแบบแนวเด็กๆนิดๆ คิดถึง Cookie Run ไลน์มากเลยอ่ะพูดตามตอนอย่างคิดถึงมากเลย ตอนเนี้ยคาโคไม่รู้มัน จะเริ่มทำบริการกัน แต่ปีก็ยังเล่นอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เล่นแล้วช่วงนี้ ครับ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  นี่ไม่ต้องอันนี้เลย ขอบคุณเจ้าสัตว์เลยเพชร นี่ดู นี่ นี่ มีราศีเพชร นี่ไปต่อครับ ไม่สนแหละ อย่าสนใจมันเป็นแค่ขอสิ่งอุปสรรค ผมเพิ่งเล่นอันนี้ด่าแรกนะ วิธีได้แบบขั้นซีเซียนก็ อันไหนคิดว่า อันไหนคิดว่าเป็นสิ่งกีดขวางก็อันนั้นก็หลบแหละ <laughs> เนี่ยวิธีเคล็ดลับของผมง่ายๆง่ายๆแบบ ไม่ต้องแบบจำอะไรมากแค่ห้าไหนไปสี่ขวาก็ โดดโดดหลบโดดหลบโดดหลบแค่นั้นแหละ <laughs> วิธีง่ายๆหรือถ้าคุณไม่มั่นใจก็ไปเล่นของคาโคก่อนก็ได้คาโค ลายคา ไอดีคาโคอ่ะมันมี Cookie Run คาโคอยู่นะแต่ไม่รู้ว่ามันอันนี้หรือเปล่า เขาเรียกว่ามันปิดหรือยังปิดแบบให้บริการหรือยัง ไปต่อไป นี่ต่อต่อต่อ รอบสุดท้ายพอดี ไปต่อ เอามา จะถึงไหมเนี่ย เก็บ นี่เอาไปอีกโอ้ยถือ500 ล้าน โอ้โห สมบัติอัพไม่ครบนะเนี่ยบอกไว้ก่อนยังอัพไม่ครบเลยนะ โอ้โห ถึง รอบสุดท้ายพอดี600 ล้าน 600 ล้านเธอ ไม่ถึงอ่ะ เนี่ยได้500เกือบ6 ล้านนะ <laughs> นี่ น่า ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เท่าไหร่ ซีซั่นภาพลวงตาแห่งทะเลสาบดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาล่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ กด Subscribe หรือกดติดตามช่องเบนซานิจาและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ ขอเพียงจบเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ขอขอบคุณมากนะครับ